อ่าเคาน์เตอร์
ไหนไหน
ไหนลูกพี่
มี work permit ครับถ้ามีบัตรสีชมพูไม่ต้องมี work work permit เพราะว่าไอ้ไอ้นั้น
เราไม่ได้เสียเลยครับไม่ได้ได้หน่อยอ่าเนี่ย สิบคน ครับ บัตรสีชมพูป่ะบัตรสีชมพูป่ะ
พอแยกได้ไหมว่าพม่า
ส่วนพม่าคน
คุณกับผมทะเลาะกันตายเลย
ครับ แต่วันนั้น
ไอ้บัตรสีชมพูน่ะเมื่อเมื่อปีที่แล้วน่ะเขาให้ไปด้วยหน้าตรงไหม ของปลอมของปลอมมา
ไทยที่ไหนของปลอม อาจจะชัด
เป็นคนที่ไหน
ส่วนใหญ่แล้วท้องที่เนี่ยที่ ที่จะมีคนเยอะรถขับมา
มากกว่าเพื่อน
ครับ
ครับวันนี้เราก็มาตรวจ เพื่อตรวจสอบเรื่องของแรงงานนะครับให้ถูกต้อง ตามกฎหมายมาให้คำแนะนำนะครับสิ่งใดที่ ไม่ถูกต้องเราก็แนะนำให้แก้ไขนะครับ โดย ภาพรวมแล้วที่พบเห็นก็ เรียบร้อยดี นะครับ ไม่ไม่มีปัญหาประการใดนะครับ